สวัสดีค่ะ พบกับบ้านมิลค์พระสวยนะคะ ใน EP ที่ 39 ค่ะ วันนี้นะคะมีพระนำเสนอทั้งหมด 24 รายการนะคะ รายการละ 200 บาท มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 099-056-7929 ค่ะ ID Line MILKM2560 ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิลค์พระสวยด้วยค่ะ รายการที่1นะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่2นะคะ พระสมเด็จนะคะ เลี่ยมกรอบใส่พลาสติกแบบนี้มาเลยค่ะ พร้อมห่วงเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่3นะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านนึงค่ะ รายการที่4นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านนึงนะคะ ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานจะมีแบบรูตรงกลางตรงนี้ด้วยค่ะ รายการที่5นะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านนึงค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่6นะคะ อันนี้ หลวงพ่อพรหมค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่7นะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่8นะคะ พระพุทธชินราชนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านนึงนะคะ ใต้ฐานตะไบมาแบบเรียบๆแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก รายการที่9นะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะค่ะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานของเหรียญนะคะ รายการที่10นะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านนึงนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่11นะคะ พระปิดตาค่ะ แล้วก็มีเหมือนเป็นงูหรือเปล่าคะอยู่ตรงนี้ ไม่ทราบที่นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สวยอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่12นะคะ หลวงพ่อเงินหรือเปล่าคะ ถ้าพูดชื่อพระผิดต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานค่ะ ถ้าภาพไม่ชัดภาพเบลอหรือว่าแสงไม่ชัดเจน ขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ รายการที่13นะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่14นะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะค่ะ ด้านข้างนะคะ อ๋อนี่ ด้านหลังเขาจะเขียนว่าที่ระลึก 2438 ค่ะ พศเก่าเลยนะคะ เป็นเหรียญแบบนานมากเลย ใต้ฐานนะคะ รายการที่15นะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่16นะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะค่ะ ไม่ทราบชื่อพระไม่ทราบที่นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานของเหรียญนะคะ รายการที่17นะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะนะคะ เหรียญค่อนข้างสึกนะคะ หนูไม่ทราบชื่อพระนะคะ พี่ๆดูนะคะ กลัวพูดชื่อพระผิดด้วย พอดีว่าหนูไม่ได้เล่นพระเลย ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ รายการที่18นะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่19นะคะ พระสมเด็จนะคะ เงาเงาสวยๆแบบนี้เลย ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่20นะคะ พระปิดตานะคะ มาพร้อมกรอบพลาสติกแล้วก็กรอบใสเลย แล้วก็มีห่วงด้วยค่ะ ห่วงอยู่ตรงนี้ เป็นพระปิดตานะคะ แปะด้วยเหมือนแปะทองด้วยค่ะ แผ่นทอง ไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ โอ้สวยอ่ะ รายการที่21นะคะ เป็น ไม่ทราบชื่อพระนะคะ เหมือนพระนั่งขัดสมาธิอะค่ะ ไม่ทราบที่ด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านนึงค่ะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ 22 นะคะ อันนี้เรียกว่า เนื้อดินหรือเนื้อผงหนูไม่แน่ใจนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็รองยางแดง แต่ว่าตรงนี้ไม่มีกรอบใส่นะคะ ด้านหลังจะปิดแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะพี่ๆ รายการที่ 22 รายการที่ 23 นะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ เหมือนเขาแปะแผ่นทองมาด้วยนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านนึงค่ะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ 24 นะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ อ๋อนี่เขา แต่ หลวงพ่อทบหรือเปล่าคะ ถ้าพูดผิดหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ ด้านข้างอีกด้านนึงค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะใน EP ที่ 39 ค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0990567929 ค่ะ ID Line MILKM2560 ค่ะ ชื่อ Line ชื่อมิวนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิวพระสวยด้วยค่ะ ถ้าพูดชื่อพระผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดภาพเบลอ ขอภาพเพิ่มเติมกันได้ตลอดเลยนะคะพี่ๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ และพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ